จุดมุ่งหมายของการรักษาศีล โดย พุทธทาสภิกขุ ทีนี้เราจะมองให้เห็นชัดลงไปว่า ศีลข้อที่หนึ่ง คือ ปาณาติบาต ไม่ประทุษร้ายชีวิตและร่างกายของผู้อื่น นี่ถ้าเราประทุษร้ายชีวิตและร่างกายของผู้อื่น มันเกิดยุ่งขึ้นมาทันที มีคนเดือดร้อน แล้วก็ผ่านจะหาเรื่องให้เดือดร้อนได้มากคน ดูในส่วนที่คนเดือดร้อน คล้ายๆเป็นเรื่องของมนุษย์ แต่ดูในเรื่องของธรรมชาติ มันบอกว่านี่มันไม่ปกติโว้ย การที่ฆ่ากันเบียดเบียนกันนี้ ไม่ใช่ภาวะปกติ มนุษย์ก็อาศัยกฎเกณฑ์ของธรรมชาติเพียงเท่านี้ มาบัญญัติเพื่อความไม่ยุ่งยากลำบากของตัวเองและผู้อื่น ที่จริงธรรมชาติไม่มารับรู้ชีวิตและร่างกายของบุคคลใด ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเลย มันต้องการความปกติอย่างเดียว แต่พอมาถึงมนุษย์ มนุษย์มีการยึดถือว่า นั่นของฉัน นี่ของฉัน นั่นของแก นี่มันเป็นอย่างนี้ ก็เลยเริ่มผิดปกติขึ้นมา ทีละเล็ก ทีละน้อย นับตั้งแต่เริ่มยึดถือว่า นี่ของฉัน นั่นของแก แล้วฉันอยากได้มากกว่านี้ บางทีฉันก็ไปเอาของแก หรือว่าฆ่าแกเสีย เพื่อจะเอาอะไรของแกมา หรือว่าโกรธขึ้นมาว่าแกมันมาล่วงเกินฉัน ฉันก็ฆ่าแกเสีย อย่างนี้เป็นต้น นี่มันเป็นความถูกชนิดที่ยึดมั่นถือมั่นด้วยกิเลส แต่แล้วก็เป็นไปตามกฎของธรรมชาติอย่างเดียวกันที่ว่า พอผิดปกติแล้วเป็นเรื่องยุ่งทันที พอมีความผิดปกติแล้วเป็นมีเรื่องยุ่งทันที ธรรมชาติต้องการให้ปกติ มนุษย์ก็อนุโลมตาม แต่ก็ไม่วายที่จะเห็นแก่ตัว ศีลข้อที่สอง คืออทินนาทาน ที่ว่าไม่ให้ประทุษร้ายทรัพย์สมบัติของผู้อื่น นี้เราอย่ามองแต่ว่าไปลักขโมยอะไรอย่างเดียว คือต้องไม่ประทุษร้ายทรัพย์สมบัติของผู้อื่นทุกวิถีทาง เพราะว่าการไปประทุษร้ายทรัพย์สมบัติของเขานั้น มันผิดปกติ มันสูญเสียธรรมชาติปกติ และยิ่งเอามาเป็นของเราด้วยแล้ว ก็ยิ่งยุ่งกันใหญ่ ผิดปกติมากไป เป็นกิเลสมากไป แล้วก็จะเห็นแก่ตัวมากขึ้น ฉะนั้น มนุษย์ก็ทนไม่ได้เหมือนกัน จึงต้องบัญญัติศีลข้อนี้ ศีลข้อที่สาม กาเมสุมิจฉาจาร อย่าประทุษร้ายของรักของผู้อื่น การที่เรามีจิตคิดประทุษร้าย หรือไปกระทำลงไป ด้วยการประทุษร้ายของรักของผู้อื่น มันผิดปกติ มันผิดสภาพปกติของธรรมชาติ ฉะนั้น มนุษย์ก็ต้องยุ่ง ต้องวุ่นวาย ต้องเดือดร้อน ศีลข้อที่สี่ มุสาวาท นี้คือ ละเมิดสิทธิอันชอบธรรม หรือทำผู้อื่นให้เสียสิทธิอันชอบธรรม โดยใช้วาจา แยกออกไปเป็นการกระทำโดยใช้วาจา แปลกออกไปจากที่เราใช้กาย มันก็มีหลักอยู่ตรงที่ว่า มนุษย์มีปาก มีปากก็ต้องพูด แล้วจะพูดอย่างไร จึงจะไม่สูญเสียภาวะปกติของธรรมชาติ ก็ต้องพูดในลักษณะที่ไม่ไปประทุษร้ายอะไรของใครเข้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งสิทธิอันชอบธรรม เขาควรจะได้อะไร มีอะไรนี่ เราอย่าไปใช้ปากนี้ทำให้เขาสูญเสียสิทธิอันนั้น ทำให้เขาหลงปากของเรา แล้วเขาสูญเสียสิ่งที่เขาควรจะมีนั้น การใช้ปากเป็นเครื่องทำให้ผิดปกติของธรรมชาตินี้ ต้องควบคุม ฉะนั้น ธรรมชาติต้องการที่จะควบคุมปากของมนุษย์ จึงมีกฎเกณฑ์อันนี้ขึ้น แล้วมนุษย์ก็ยอมรับ เพราะมันจริง ศีลข้อที่ห้า สุราเมรยมัชฌปมาทะ นี่อย่าถือเอาตามหนังสือว่า สุราเมรัย มันจะฉลาดนิดเดียว ถ้าถือให้ถูกต้องเต็มตามสิกขาบทนี้ ก็ต้องใช้คำว่า ไม่ประทุษร้ายสติสมปฤดีของตนเอง ศีลข้อที่ห้านี้ อย่าไปพูดอย่างลูกเด็กๆว่า ห้ามดื่มสุราและเมรัย ต้องถือหลักว่า ศีลข้อที่ห้านี้ ห้ามการประทุษร้ายสติสมปฤดีของตนเอง ในตัวบทที่ว่า ห้ามดื่มสุราและเมรัยนั้น ก็ยังมีขยายความไว้ว่า อันเป็นที่ตั้งของความประมาท เราอย่าเอาแต่สุราและเมรัย อะไรเป็นที่ตั้งแห่งความประมาท ก็ต้องเอาทุกอย่าง อะไรที่กินเข้าไป ทาเข้าไป สูบเข้าไป ดมเข้าไป หรืออะไรเข้าไปก็ตามใจเถอะ ทำให้สูญเสียสติสมปฤดี ทำให้สูญเสียสติสัมปชัญญะแล้วก็ ให้ถือว่ามันผิดศีลข้อนี้หมด ถ้าว่าใจคอ เราเรียกว่าใจคอ หรือสติสมปฤดีนี้มันปกติ นี้คือธรรมชาติ พออะไรเข้าไป ทำให้ใจคอผิดปกติ สมปฤดีผิดปกติ สติสัมปชัญญะผิดปกติ สูญเสียไปหมด อย่างนี้เรียกว่าผิดปกติแล้ว ธรรมชาติไม่ต้องการแล้ว ธรรมชาติที่ไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับมนุษย์นี้ มันไม่ต้องการ เพราะมันต้องการจะรักษาดุลยภาพของความปกติ มนุษย์ไปทำให้สูญเสียความปกติ ก็คล้ายกับธรรมชาติไม่ยอม มันก็เกิดเรื่อง เมื่อมนุษย์เรามองเห็นการรักษาดุลยภาพ ความปกติของธรรมชาติก็ยอมรับ ก็บัญญัติศีลข้อนี้ แล้วให้ความหมายอย่างกว้างว่า อะไรที่ทำให้สูญเสียสมปฤดีแล้ว อย่าไปเกี่ยวข้องกับมันเข้า ถ้าถืออย่างนี้จะถูกต้องและครบถ้วน ไปดูหนังละคร มันก็สูญเสียสมปฤดี เช่นเดียวกับกินเหล้า กินของเมาเหมือนกัน คือว่าถ้าเรื่องละครนั้น มันทำให้เคลิบเคลิ้มไป อย่างใดอย่างหนึ่ง และก็สูญเสียสมปฤดีไป ฉะนั้นจึงมีการทิ้งผัวตามพระเอกลิเกไปได้ นี่ก็เป็นความสูญเสียสมปฤดีที่เห็นอยู่เป็นตัวอย่าง ฉะนั้นฤทธิเดชของหนัง ละคร ลิเกอะไรก็ตาม ก็อยู่ในพวกที่ทำให้สูญเสียสติสมปฤดี จึงมีข้อบัญญัติห้ามไว้โดยศีลข้อนี้ โดยธรรมชาติ ทีนี้มนุษย์ก็เข้าข้างตัว ฉันถือศีลห้า ฉันไม่ได้ถือศีลแปด ทำไมจะห้ามไปดูหนังดูละคร ที่จริงศีลห้าก็ห้ามอยู่แล้ว ว่าสิ่งใดประทุษร้ายสมปฤดีแล้ว ต้องห้าม ฝ่ายพวกถือศีลแปด ก็อวดดีว่า เราถือศีลมากกว่าพวกถือศีลห้า หารู้ไม่ว่า ข้อปลีกย่อยออกไปนั้นมันก็รวมอยู่ในศีลห้านั่นเอง เช่น ไม่ดูหนังดูละคร ไม่ทัดทรงประดับประดาตกแต่งอะไรเหล่านี้ มันก็รวมอยู่ในคำว่า ไม่ทำให้สติสมปฤดีผิดปกติ เพียงแต่ถือให้มันมากเข้า ให้เคร่งครัดเข้าเท่านั้น จึงขยายไปถึงว่า ไม่ให้ประดับประดาตกแต่ง ไม่ให้เล่นหัวอะไรอย่างนี้ ผลสุดท้ายก็ไม่มากไปกว่าศีลห้า โดยเนื้อความ ศีลห้าเท่านั้นแหละ ขยายออกเป็นศีลแปด ศีลสิบ ศีลกี่ร้อยกี่พันก็ได้ ไม่มีการประทุษร้ายห้าอย่างนี้ก็แล้วกัน ธรรมชาติมันไม่ต้องการ มันผิดปกติ มันสูญเสียปกติ ศีลข้อห้านี้สำคัญที่สุด เพราะว่าคนเราถ้าลงสูญเสียสมปฤดีแล้ว ย่อมทำอะไรที่ไม่ควรทำได้ทั้งนั้น เราไปคบอะไร ไปเสพอะไร ที่ทำให้สูญเสียสมปฤดีแล้ว ก็เรียกว่าผิดศีลข้อนี้ก็แล้วกัน อย่าทำเลย สำหรับเหล้า ฝิ่น อะไรเหล่านี้ไปกินเข้าแล้ว มันเห็นชัดว่าสูญเสียสมปฤดี ไปดูหนังดูละครนั้น มันทำให้สูญเสียสมปฤดี การลูบ การไล้ การทำให้หอมนั้น มันทำให้เสียสมปฤดี แล้วก็มีอีกมากที่ทำให้สูญเสียสมปฤดี ความรู้สึกผิดชอบชั่วดีถูกต้อง ถ้าถืออย่างนี้แล้ว ก็เป็นอันว่าปลอดภัยที่สุด ถือศีลถูกต้องและสมบูรณ์ที่สุด ถ้ามนุษย์เราถือศีลโดยถูกต้อง หรือโดยตรงต่อกฎของธรรมชาติ นั่นแหละดี เดี๋ยวนี้ถือศีลกันอย่างแหวกแนว เพื่อเห็นแก่ตัวเพื่อประโยชน์แก่ตัว อย่างนี้มันไม่น่าจะถือ มันไม่ปลอดภัย เพราะแม้จะถือศีลจริงๆ ถือศีลบริสุทธิ์ แต่ถ้าถือเพื่อเห็นแก่ตัวแล้ว ก็ไม่วิเศษอะไร แล้วก็ไม่เป็นศีลด้วยซ้ำไป แต่ถ้าถือศีลเพราะเห็นแก่ปกติภาวะ คือความถูกต้อง ความยุติธรรม ความจริงแล้วล่ะก็ นั่นแหละเป็นศีล